หาที่เปียกไม่ได้กูพูดตั้งกี่กี่ครั้งกี่หนมึงทำเพื่ออะไรมึงทำเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวกูจะไม่พูดมึงทำเอาเงินไปไปเล่นเนี่ยมันใช้ได้ไหม ทำไมคิดชั่วขนาดนี้ แม่เคยสอนให้มึงชั่วไหมสอนให้สิ่งดีๆว่ามีงานทำมึงนอนอยู่บ้านมึงมีข้าวมีกับกินเงินแม่ก็มีไว้ให้ทุกเช้า จะเอาอะไรมึงไม่ต้องมากราบส้นตีนกูเลย พูดแม่มึงสักเท่าไหร่ถึงจะฟัง ตอนนี้มึงก็ติดคุกตายอะสิสอนแม่นี่ก็สอนหมาสอนหมามันวิ่งอย่างนี้มึงยกมือไหว้กระโหลกกระโหลกสอนมึงก็สอนหมาดีกว่าสอนมึงสิ่งที่ดีมึงไม่เคยเอาเลยคิดว่ากูไม่มีโลกคนอย่างมึงก็ต่อไปเนี้ยจริงๆกูบอกได้เลย มึงหาเงินมาให้แม่กินเนี่ยกูไม่พูดสักคำเลยมึงหาเงินไปเล่นเนี่ยมันใช้ได้ไหม
สนับสนุนคลิปโดย
โซฟาเชอร์วูดสองที่นั่ง
ทนแดดทนฝนทนทุกสภาวะ ปลวกมอดไม่กิน
ประกอบเองได้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมติดตั้งง่ายติดตั้งได้ด้วยตัวเอง
สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า
ตำรวจรัตนาธิเบศจับกุมนายนาวีอายุ สี่สิบเจ็ด ของกลางเป็นอุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการประกอบเหตุ
วิ่งราวทรัพย์นี่ค่ะ
นี่
คือผู้เสียหายเป็นหญิงสาวชาวเมียนมาเธอปั่นจักรยานอยู่นะคะกำลังจะกลับบ้านพัก แล้วเอากระเป๋าเนี่ยไว้ที่ตะกร้าหน้ารถนายนาวีมาถึงขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วกระชากกระเป๋าไปเลย
แล้ว
ในนั้นมีเงินสด สองหมื่นแปดพัน โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพาสปอร์ตหนึ่งเล่ม
ประวัติก็ไม่ธรรมดาทีเดียว
ปี หกสิบ ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์มาแล้วหนึ่งครั้งค่ะถูกจับดำเนินคดีติดคุกมาสองปีกว่า
ข้อหาเดิมในรอบนี้
ออกจาก ก็วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนี่นะคะ